เอ้า พี่ต้นหายไปไหนเนี่ย แล้วใครเอาขยะมาวางไว้ตรงนี้อ่ะ โอ้ ขยะทั้งนั้นเลยอะไรเนี่ย
<coughs> มายุ่งอะไรกับของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้น
ฮะ
ของพี่อ่ะเนี่ยมันคืออะไรครับ
โอ้ยของใช้ที่ที่บ้านพี่เองอะเนี่ยพวกเนี้ย
ของใช้ที่บ้าน
อือหือ
นั่นหมายความว่า
ความ
หมายความว่าโอ้ยอย่าทำลายน้องสิ
ไม่แค่สอง
เมียไล่ออกจากบ้านเหรอถึงต้องย้ายของมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของมันเยอะเกินเลยต้องเอามาใช้ให้มันเป็นประโยชน์หน่อย
มันยังไงครับพี่
ฮะก็เอามาออกกำลังกายไง
ออกกำลังกาย
อ่า
ขวดน้ำนี่นะ
อ่าทำไงได้
ผ้าขาวม้าเป้
อืม อืม
ออกกำลังกายได้เหรอพี่
ได้อ่าลองยกเหยียดแขนขึ้นสิ อ่า
เฮ้ยได้ใช้กำลังอ่ะ
อ่า
วันนี้เข้ารายการแล้วเหรอเนี่ย
เข้าแล้ว
เอาวางดิสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Friday โห
Healthy Friday
วันนี้นี่ทำไมถึงต้องเอาของใช้ที่เราเจอภายในบ้านเอามาออกกำลังกายครับ
เพราะจริงบางทีเรามองข้ามไงใช่ไหม
เออ
ของที่อยู่ในใกล้ตัวเราที่อยู่ที่บ้านเรา
อย่างนี้ปุ๊บ
เราสามารถที่จะออกกำลังกายได้นะเฮ้ย
เฮ้ย อ่ะต่อยังไงนะครับยังไงนะครับ
สามารถเอามานำ
อ๋อ
มาประยุกต์ใช้ออกกำลังกายได้นะครับในเรื่องพวกนี้
เออเออแสดงว่าเดือนนี้นะครับเราจะมีซีรีส์การออกกำลังกายกับของใกล้ตัวเราไม่ต้องมีข้อแม้อีกต่อไป
ใกล้ตัว ใช่
ไม่ต้องบอกว่าฟิตเนสอยู่ไกล
อ่า
เอาของที่อยู่ใกล้ตัวในตู้เย็นก็มี
อ่าเอามาใช้
สามารถออกกำลังกายได้
ใช่
สามารถใช้ของที่อยู่ในบ้านที่ดูรกๆๆเอามาออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อได้
ให้เป็นประโยชน์ ใช่
สุดยอดนี่สมแล้วที่น้องเคารพพี่
อืมดีมาก
ทุกสัปดาห์น้องจะขึ้นอยู่กับผลงานถ้าเกิดพี่มีผลงานน้องจะเคารพนะครับ
โอเคครับดีมาก
วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเรามีอาสาสมัครนะครับ
อ่าฮะ
ที่อยากมาออกกำลังกายกับเราเขาเป็นนายแบบและที่สำคัญครับเขาเป็นเด็กของพี่แอดด้วย
อืมแอดคาราบาว
แอดคาราบาวบัวลอยเจ้าเพื่อนจะบ้าเหรอ
อ๋อ
แอดเรานี่แหละพิธีกรที่ก็อยู่ก่อนเราช่วงอาหาร
โอเค อ๋อ
เขาอยู่กับพี่แอดแล้วเขาส่งมา
อืมก็จากอาหารปุ๊บก็ต่อออกกำลังกายเลยอืม
บอกพี่แอด อ่า
อ่า
หน้าตาดีแต่อยากเล่นเวทเพิ่มพี่แอดจัดมาเราก็จัดไปเต็มที่พบกับเขาเลยครับ
อ่า
มาแล้วนะครับอาสาสมัครของเราสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีพี่บอยครับ สวัสดีอาจารย์
สวัสดีครับ
หล่อจริงๆด้วยไปในแบบเลยใช่ไหมครับ
ต้นครับ ครับผมก็
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อบุ๊คครับผมชื่อจริงนายภพสินโตสกุลครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นนายแบบอิสระแล้วก็เอ่อเป็นดีเจแล้วก็พิธีกรด้วยครับ
นายแบบอิสระดีเจด้วยเป็นพิธีกรว้าวเยี่ยมเลยเป็นนายแบบนี่คือเรื่องอาหารคุยกับพี่แอดเรียบร้อย
ใช่ครับ ครับ ครับ
พี่แอดเลยส่งมาปุ๊บ
คราวนี้สนใจ
ใช่ฮะ
เรื่องออกกำลังกาย
บอกว่ามาเจอเฮียบ๊วยหน่อย ใช่ไหม
คือได้เรื่องอาหารการกินเพื่อเสริมกล้ามมาแล้ว วันนี้ก็เลยอยากจะได้วิธีการเล่นฟิตเนสแบบง่ายๆ
อ่า
เพื่อเสริมกล้ามเนื้อครับผม
อยากเพิ่มอะไรมากสุดครับอยากเพิ่มอะไร
จริงๆ ตอนนี้อยากเพิ่มหน้าท้องแล้วก็บริเวณ V shape อะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะแบบ
อ่า
มีเนื้อมีมีไขมันหน่อยมีแฟตหน่อย
โชว์หน่อยได้ป่ะโชว์ได้ป่ะโชว์ได้ป่ะ
มีความสุขมีความสุข
โชว์ได้ป่ะโชว์ได้ป่ะ
โชว์โชว์ได้ครับแต่ว่ามันอาจ <laughs> เนี่ยฮะมันมันอาจจะยังไม่ชัดนะครับ
หนึ่งสองสาม อ๋อ อยากให้มันแบบ
ใช่ให้มันมีซิกแพค
ที่ดูตรงนี้คือตอนนี้ยังไม่ลีนชัดใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยได้นะครับเดี๋ยวจัดให้เรามีอุปกรณ์อยู่ตรงนี้ครับ เริ่มจาก
อือฮึ
ชิ้นแรกนี่คือขวดน้ำที่เป็นขวดน้ำใสคุณสามารถออกกำลังกายง่ายนิดเดียวเริ่มจากขวดแรก
อ่า
นี่เห็นไหมครับสุดยอดสองอันเป็นดัมเบลได้นี่คือสุดยอดแต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณยังไม่ชอบใจขวดน้ำจัดไปอีกหนึ่งอย่าง
ว่า
นี่คือเป้
อือฮึ
ไม่ใช่เป้ธรรมดาอันนี้คือเป้ไฮร็อกจะบ้าเหรอนี่คือเป้สามารถพยุงได้ออกกำลังกายได้ชิ้นที่สองผ่านไป
อืม เพิ่มกายได้อ่า
ชิ้นที่สามถ้าคุณไม่ชอบชอบยานพาหนะนี่คือผ้าขาวม้า คุณสามารถขี่ไปโน่นไปนี่ได้เรียกว่าเป็นผ้าสารพัดประโยชน์เลยทีเดียวหมดแล้วเป็นผ้าขาวม้านะครับ
อืม อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณยังไม่ชอบอีกชิ้นสุดท้ายนี่คือรางใส่ของทั้งหมดคุณสามารถยกได้ไม่ว่าจะเป็น lower back หรือว่าเล่นไหล่ก็ได้
อ่า
หรือว่าเล่นอกคุณสามารถเป็นวิดพื้น
โอ้โห
แบบนี้ได้
อ่า
นี่แหละครับอุปกรณ์ชิ้นไหนที่คุณเลือกครับน้องบุ๊ก
ขอเลือกเก้าอี้แล้วกันครับขอเลือกเก้าอี้แล้วกันครับ
เดี๋ยวพูดมาทั้งหมด ขวดน้ำเป้ผ้าขาวม้ากล่องเลือก
อ่า
เก้าอี้ครับ
เก้าอี้
ได้ไหมครับอาจารย์ต้นครับ
ได้ครับเมื่อ
ได้ด้วยเหรอ
เมื่อน้องเลือกเราก็จัดให้
เก้าอี้สามารถ
<laughs> ออกกำลังกายได้
ออกกำลังกายได้เออเป็นของใกล้ตัวจริงเนาะ
ใช่ใช่เพราะเก้าอี้ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้ว
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเคลียร์ของเริ่มจากเก้าอี้ครับ
อืม อ้าว
ทำไมถึงเลือกเก้าอี้ครับน้องบุ๊คครับ
คือผมว่าเก้าอี้เนี่ยมันเป็นของที่เราหา ได้ทั่วไปที่บ้าน
ใกล้ตัว
คือทุกบ้านมีเก้าอี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
ผมเลยคิดว่าเอ๊ะเก้าอี้เนี่ยนอกจากนั่งแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์ด้วยการใช้ออกกำลังกายได้หรือเปล่าคือเป็นคำถามที่คิดไว้ในในหัวนานละ
สงสัยอยากลองภูมิอาจารย์ต้นใช่ไหมครับคือ
ใช่
เอา
อยากลองภูมิ
อ้าว
อยากลองของทำได้ไหมพี่ต้น
ทำได้ครับเก้าอี้
จริงป่ะ
นะครับจริง
หลักในการเลือกเก้าอี้ที่ถูกวิธีในการออกกำลังกายคืออะไรครับ
โอเค นะครับอ่าอันที่หนึ่งเราเราคงไล่ดูตั้งแต่ตัวฐานเลย
ตัวฐานคือ
อ่าตัวฐานก็คงต้องให้ดูมั่นคงนิดนึงแข็งแรงนะครับ
แข็งแรง เก้าอี้พลาสติกฉีดอะไรเงี้ยไม่ work เนาะ
อ่าใช่โดยเฉพาะอย่างถ้าเกิดตัวเล็กๆอย่างบ๊วยเงี้ยเกิดไปเล่นตรงเก้าอี้พลาสติกมันอาจจะ
เก้าอี้พลาสติกแค่นั่งกินส้มตำเคยหัก
<laughs> อ่า
คาก้นมาแล้ว
นะครับตรงนั้นเราเราอาจจะต้องเลือกประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองคือมันควรต้องอยู่กับที่ได้มั่นคงนะครับ
น่ากลัวมาก อ่า
ปัจจุบันจะมีเก้าอี้บางบางอย่างที่เป็นลักษณะที่มีล้อซึ่งตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้
ไม่ work
แบบนั้นเราอาจจะต้องหาเป็นผนังหรืออะไรที่มันคอยค้ำนะครับคอยประคองไว้เพราะถ้างั้นมันจะขับเคลื่อนอาจจะเป็นทั้งสองล้อทั้งสี่ล้อไปหมดเลยทุกทิศทางอันที่สามคือตัวน้ำหนักที่การรับพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพนักพิงหรือสิ่งที่เราจะเอามาใช้นะครับคงต้องให้ดูเหมาะสมกับเราที่เราเลือกนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเราตัวเล็กๆก็โอเคเก้าอี้ที่ดูขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแต่ถ้าเราตัวใหญ่หน่อยอาจจะต้องดูเพิ่มเติมให้มีเรื่องของพนักพิงหรือว่าการรองรับที่มันมั่นคงมากขึ้น
ครับ อ๋อ
นะครับ
แสดงว่าถ้าฟังคือต้องเป็นเก้าอี้ที่มีพนักพิงด้วย
ใช่ควรต้องเป็นแบบนั้นนะครับ
อ่า คือเก้าอี้ที่ฐานแข็งแรงมั่นคงไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาเพราะถ้าเกิดขยับไปได้เนี่ยเวลาเราเกร็งกล้ามเนื้อบิดนิดนึงอาจจะเกิดบาดเจ็บได้และที่สามคือมีพนักพิงพนักพิงต้องเหมาะสมกับน้ำหนักตัวของเราด้วย
อืม อืม ใช่ ฟังมาเลย ใช่ครับ
ว่าแข็งแรงเพียงพอ
ปกติเวลาที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วลักษณะเก้าอี้เนี่ยมันจะมีสองอย่างอันที่หนึ่งก็คือเราพยายามใช้เก้าอี้เลยกับอันนี้อันที่สองคือเหมือนก็แค่เป็นตัวช่วยอย่างบางทีเราบอกว่าเอ้ยแค่พยุงอะไรต่างๆลักษณะ
ครับ ที่เราเคยใช้เก้าอี้วอร์มยืดเส้นร่างกาย
อ่าใช่นะครับ อ่าแต่วันนี้เราคงจะพยายามให้เหมือนกับเอาเก้าอี้มาเป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายเหมือนกับเป็นอุปกรณ์
เยี่ยมเลยในสมองหรือจินตนาการของน้องบุ๊กคิดว่าจะออกกำลังกายแบบไหนครับเก้าอี้
เข้ามาช่วย
ผมคิดว่าคงจับคล้ายๆดัมเบลแล้วก็ยกงี้ป่ะครับ จับอย่างงี้
หน้าท้อง
อ่าจับอย่างนี้แล้วก็ยกงี้ป่ะครับ
อ๋อเยี่ยม
คล้ายๆกันไหมฮะ
เฮ้ยไหนลองทำดูสิอ่ะอ่ะอ่ะบุ๊กลองทำดูเออนี่ก็ช่างช่างจิ้นนะ imagine นะอ่ะ V-shape
อย่างงี้ป่ะครับ
อ่า
นึกถึงสภาพนายแบบหล่อด้วยเก้าอี้แล้วตัดภาพมาเป็นแบบนี้เออ
อ่า ถามจริงถามจริงวันวันนี้วันนี้เราเราได้ท่าใหม่หนึ่งท่าแล้ว
เออ
นะครับ
ครับ
คิดว่าได้ไหมคิดว่าพอได้ไหม
คิดว่าพอได้ครับ
พอได้นะเออเห็นเราหล่อพี่ไม่ค่อยอยากอำเท่าไหร่เป็นเด็กพี่แอดด้วยเริ่มต้นครับ
อ่าโอเคครับเรามาดูท่าแรกก่อนนะครับท่าแรกเนื่องจากว่าเราเน้นในส่วนของตัวหน้าท้องนะครับท่าแรกเนี่ยเราให้นั่งนะครับ
ได้เลย นั่ง
นั่งธรรมดาเลยนะครับสมมุติว่ามีลูกฟุตบอลอยู่นะครับสลับเท้าสลับนะครับเก่งนะครับไล่สลับเหมือนเราใช้แตะลูกฟุตบอลอยู่นะครับยกเท้าขึ้นนะครับ
อ๋อ อ๋อเหมือนลูกบอลเล็กๆนะผมไปนึกเป็นฟิตบอลไม่ใช่นะบอลเล็กๆนะ
ใช่แตะ อ่าไม่ใช่ตัวลูกอ่าลูกฟุตบอลเลยเหมือนกับสลับเท้านะครับไล่สลับยกขึ้นนะครับไล่สลับ
อ๋อ เฮ้ยมันเฮ้ยกำท้องเหมือนกันนะ
นะครับไล่สลับนะครับอ่านั่นนั่นคือในเบื้องต้นอ่าลองทำก่อนนะครับ
เบื้องต้นนะ
อ่าเบื้องต้น นะครับไล่สลับตัวให้ตรงนะครับยกขึ้น อ่าฮะ
<laughs> ยากเหมือนกันนะครับ
เป็นไงครับ
รู้สึกปวดเหมือนกันนะฮะปวดช่วงเอว
ปวดเอวปวดหลังสิทั้งนั้น
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ปวดหลังน่าจะผิดนะครับ
อ่าเราพยายามให้ให้ให้หลังตรงนะครับให้หลังตรงอ่า
อ๋อ อย่างเงี้ยฮะ
เก่งหน้าท้องยกขาเก่งขาด้วยเก่งขาเก่งหน้าท้องค่ะ
ครับผม จับไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่แข็งแรง
ยังไม่แน่ใจอ่าเราก็ใช้ประคองใช้มือประคอง
จับได้จับได้
อ๋อโอเคครับอย่างเงี้ย
นะครับอ่าใช่แต่ อ่า
นะครับ
โอเคอยู่นะครับคราวนี้เราลองให้ทำต่อเนื่องนะครับขวาซ้ายนับหนึ่งอ่าพร้อมเริ่มมาฮึบ นะครับ หนึ่งช้านิดนึงอ่าดีครับ สอง นะครับเท้าเหมือนเราสลับ สาม สี่ ห้า
มีคนโทรเข้าครับ
สิบโอเค
ย่อ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ใช่ไหม
ใช้ได้เลยครับผม
ร้อนใช่ไหมครับ
เหงื่อออกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ใช่
อ่า
ออกจริงด้วย
ไม่คิดว่าเก้าอี้แบบนี้เนี่ยคือที่เห็นทั่วไปจะสามารถเล่นท่าที่แบบว่า
อืม
อืมสามารถหนักได้ขนาดนี้
นี่คือท่าที่หนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูกล้ามเนื้อว่า
ใช่ครับ อือฮึ
ได้ส่วนไหน
เราจะใช้หมดเลยนะครับไอตัวตัวหน้าท้องก็ใช้ด้านข้างก็ใช้ด้านข้างเนี่ยบางทีเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แค่นั่งตัวตรงๆนะทำไมเราเราถึงได้ใช้นะครับจริงๆแล้วเวลาที่เรายกขวาซ้ายสลับเนี่ยมันมีการบิดเอียงของลำ
อืม
อ๋อ
ตัวซึ่งมันก็เหมือนกับที่เราเราบิดนะครับพอทุกครั้งที่เรามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ
มันบิดเอี้ยวเองเอี้ยวเองอัตโนมัติ
หดใช่มันจะเอียวเองมันก็จะมีการหดสั้นของกล้ามเนื้อมา อ่าคราวนี้ท่าที่สองนะครับเดี๋ยวขอ
ท่าที่สองครับ
เอาเก้าอี้นิดนึงนะครับคล้ายกับเมื่อสักครู่แต่เราจะขยับสะโพกขึ้นมานะครับให้มานั่งตรงขอบของเก้าอี้นะครับมือเราสามารถประคองขึ้นได้
สมมติว่าเราจะอย่างนี้หน่อยนะ
ใช่มือเราสามารถประคองได้ตัวเหยียดยืดนะครับงอขาอ่าไม่พิงไม่พิง
หลังพิง หลังไม่พิงนะ
มือประคองนะครับดังนั้นเราใช้เหยียดยืดนะครับนะครับเหยียดยืดขาเหยียดยืดเข่า
แค่
นะครับ
เข่าเท่านั้นเองที่ move นะครับ
ใช่ครับให้เหยียดยืดนะครับตัวให้ตรงตลอดนะครับเหยียดยืดขึ้นลง นะครับเหยียดยืดขึ้นลงนะครับถ้าได้นะครับมือเราก็ช่วยประคองอยู่ด้านข้างแต่ถ้ายังไม่แน่ใจมือให้จับที่เก้าอี้ได้นะครับเหยียดยืดนะครับเหยียดยืดช้าๆนะครับอ้าวมานั่งที่ขอบขอบของเก้าอี้นะครับ
เอาขอบนะครับ
เอ็นตัวมาข้างหลังนิดนึงหลังมาข้างหลังนิดนึง
เถิบอีกไหมครับเถิบอีกฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ อันตรายครับอายุเยอะแล้วอย่าทำอย่างนั้น เริ่ม เหยียดยืด
หลงกับไอ้เรื่องปากแล้ว
เอาเหยียดยืดอ้าวขึ้นนะครับเวลาขึ้นเนี่ยพยายามงอตัวพร้อมเหยียดเข่าฮะขึ้น อ่าดีครับ ขึ้น อือหือขึ้นโอ้ช้าช้านิดนึงช้านิดนึงอ่าเจ็ดช้านิดนึงครับ แปดช้านิดนึง เก้าอ่าลองปล่อยแขนครับเหยียดแขนยืดไปข้างหน้าด้วยอ่า สิบค้างไว้ ค้างไว้ครับแขนเหยียดไปค้างไว้แขนเหยียดไปไม่พิงครับไม่พิงค้างไว้นิดนึง หนึ่ง สองไม่พิงครับสาม
โอ้ยพี่ตกแล้วเนี่ย ไม่ได้พีครับพี่ต้นครับ
สี่ ห้าแบตอ่อนครับ หก เจ็ดเหยียดไปหน่อยเจ็ดไม่พิงครับไม่พิง แปด เก้าพอครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้เหนื่อยกว่าท่าเมื่อสักครู่นี้อีกครับ
ทำไมอ่ะมันเหนื่อยยังไงอ่ะ
รู้สึกว่าแบบท่าแรกยังยังได้นั่งได้พิงนะฮะ <laughs> แต่ว่าท่านี้คือพิงไม่ได้คือต้องนั่งอย่างเดียวแล้วครับ
เอ อ
เราก็ต้องใช้แรงขาด้วย
พึ่งใครไม่ได้นอกจากกล้ามเนื้อตัวเองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
แล้วก็สุดท้าย
เป็นเพราะว่าน้องเขาขายาวด้วย
อ่าขา
พอขายาวระยางยาวปุ๊บน้ำหนักจะไปกดที่ออกแรงมากกว่าเดิม
ออกแรง เราต้องออกแรงมากขึ้น ใช่เพราะอย่างพี่บ๊วยเขาขาสั้นเนี่ยเขาจะทำให้เขาทำง่ายขึ้น
ใช่เวลาพี่มาแต่ก่อนเด็กๆพี่นั่งขาไม่ถึงอย่างนี้เลย
คราวนี้ท่าที่สามอ่ามาขอเก้าอี้นิดนึง
ครับ
ขอคืน
ให้สองตัวเลยเอาไหมพี่
อ้าวต่อไปนะครับคราวนี้เราเราจะเริ่มให้ให้มีการในเรื่องของการบิดตัวนะครับเมื่อสักครู่เราเราจะเป็นแนวตรงนะครับคราวนี้เราจะให้เป็นการบิดตัวนะครับไล่สลับเท้านะครับขึ้นสลับแขนกับขานะครับตรงข้ามกันนะครับไปตัวตรงนะครับบิดนะครับไล่สลับ
ใช้กล้ามเนื้อตลอด ครับผม
นะครับเริ่มยกให้สูงขึ้นเข่าให้สูงขึ้น อ่าใช่บิด นะครับไล่สลับ ไล่สลับอ้าวมา
แต่จริงๆผมว่าช้าเนี่ยจะหนักกว่าอีก
ใช่เพราะมันต้องเก่งค้างไว้อ้าวมาพร้อมกันนะครับขวาซ้ายนับหนึ่งนะสิบห้า
ขวาก่อนนะครับผม
พร้อมเริ่ม อ่าดี ยกสูงๆหน่อยยกสูงๆหน่อย
สอง
สาม สี่
สี่
สูงๆหน่อยช้านิดนึง
ห้า
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ หก
ช้าดูจังหวะพี่ดูจังหวะ
นี่ เจ็ดช้าหน่อยช้าหน่อย แปด
ยอด สุดยอด
เก้า
มันเหมือนหนังสโลอ่ะมันหนังเจ้าพ่อตึ้ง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 
เอาพอ
เป็นไงบ้าง
สุดยอดครับคือหนักกว่าท่าเมื่อกี้อีกฮะ
จะบอกว่า
ใช่ครับ
มันหนักมากขึ้นเพราะเราใช้
ใช้แรง
กล้ามเนื้อเรื่อยๆ
ครับ
แรงเราจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆระดับน้ำมันเราจะ
ใช่
ค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ
ผมรู้สึกเหมือนเหมือนมันมันได้ช่วงทรงวีฮะหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่เพราะมีการบิดตัวด้านข้าง
ที่อยากได้ใช่ไหม
ครับ
มันมีด้านข้าง
ด้านข้างเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เมื่อกี้บุ๊กได้ลองทั้งขยับเร็วกับขยับช้า ความความรู้สึกต่างกันไหม
คือ ต่างมากครับคือเร็วนี่มันมันแทบไม่ได้เลยเลย
เป็นแรงเหวี่ยง
มัน
เข้ามาช่วย
แรงเหวี่ยงเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าช้าเนี่ยผมรู้สึกว่า
อ่า ที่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 เรา
กล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันได้ใช้ใช้แรงเต็มที่ฮะ
ที่เราที่เราเหมือนหนังเหมือนหนังเจ้าพ่อ
อ่า
มันมัน
ใช่
มันใช้จริงๆเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะ
แล้วพอมันติดปุ๊บทำไง
มันไม่ไปอะ
เยี่ยมโอ้โหมันสุดยอดเลยอะ ท่าที่สี่นอน
เราจะให้นอนนะครับ เก้าอี้ก็วางไว้นะครับ นะครับขาเหยียดยืดออกไปด้านข้างมือสองข้างรองข้างสะโพกนะครับ
อ๋อ
ยกข้ามเก้าอี้นะครับเท้าเกือบถึงพื้นนะครับพยายามให้ยกข้ามเก้าอี้นะครับยกข้ามเก้าอี้หลังพยายามดันชิดพื้นนะครับยกข้าม นะครับยกข้าม
ทำไมหลังต้องชิดพื้นครับ
อ่ากันไม่ให้กล้ามเนื้อหลังต้องใช้อ้าว
อ่ะทำไปด้วยสิทำไปด้วยอธิบายทำไปด้วย ยังไงนะครับ
เวลาอธิบายต้องใช้มือด้วย
อ๋อโอเคโอเคก็เอามือขึ้นสิ
นะครับเพราะงั้นเวลาถ้าเกิดเรา เดี๋ยวที่ให้พูดก่อน ใจเย็นๆ
วันหลังหาอาจารย์ที่เขาสามารถอธิบายไปด้วยทำไปด้วยได้นะ
อ๋อโอเคไหนบ๊วยลองทำสิแล้ว
ทำไมต้องทำไมต้องหลังติดพื้นครับต้น
เราเลี่ยงในเรื่องของการเกิดการบาดเจ็บของหลังนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราหมดแรงปุ๊บเนี่ยเราไม่จะ
ครับ
โยกตัวช่วยยกสะโพก
อ๋อ
ช่วยเพราะงั้นเราเราพยายามให้ดันให้หลังชิดนะครับให้ออกแรงตัวหน้าท้องนะครับไล่สลับขวาซ้ายนะครับไล่สลับขวาซ้ายนะครับไล่สลับขวาซ้ายให้ข้ามตลอดข้าม
สมมุติถ้าเกิดเพื่อนมาแบบสมมติเพื่อนมาช่วยด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้ยิ่งใช้แรงมากขึ้นเพราะเราต้องพยายามเก่งค้างไว้นะครับเก่งค้างไว้
จะหนักขึ้นนะ ใช่เพราะว่ามีเพื่อนแบบยุ่งอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เก่งค้างไว้เนี่ย
ใช่
เก่งค้างไว้
จะหนัก
เก่งค้างไว้ อ้าว อ้าวลองดูอ้าวออกด้านข้างก่อนนะครับเท้าเท้าเหยียดขึ้นนะครับอ่าฮะใช่นะครับพยายามยกข้างไว้ถอยหลังไปนิดนึง ได้เลยนะอ่านะครับขวาซ้ายเรานับหนึ่งนะ นอนราบลงไปเลย เท้าไม่แตะพื้นแต่เกือบถึงพื้นไม่แตะพื้นแต่เกือบถึงพื้นอ่าอ้าวหนึ่งมา ฮึบ สองขาเหยียดยืดเข่าเหยียดยืดนิดนึง สามยกข้ามหน่อย
อันนี้ได้กล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
สี่ตัวหน้าท้องโดยเฉพาะที่เป็นด้านข้างนะครับส่วนด้านข้างแล้วก็รวมมาถึงในส่วนของต้นขากับช่วงของการงอสะโพกด้วยนะครับ
มันเหมือนว่าผมได้ดึงด้านข้างในจังหวะผมลงข้างมันจะเอียงๆหน่อยๆโอเค
ใช่เราต้องพยายาม
ต่อไปท่าที่ห้าครับ
ครับ
ท่าที่ห้าอ่าท่านี้เนื่องจากว่าเราเน้นหน้าท้องหมดแล้วนะครับคราวนี้เราจะให้ลองดูว่าเราหมดแรงจริงหรือเปล่านะครับ
อ่าฮะ
เราจะใช้ในเรื่องของการย่อนะครับย่อลงก่อนย่อกลับขยงนะครับยืดขึ้นใช้แค่แตะนะครับขยงนะครับแตะ ยืดขึ้นนะครับลงขยงแตะยืดขึ้นไปไหน
อ้าว
ลง
ไม่วางเลย
ขยงแตะยืดขึ้นฮะ
ให้บุ๊กทำ
ให้สะโพกแค่แตะนะครับไม่ไม่นั่งนะพยายามไม่นั่งนะพยายามไม่นั่ง
เดี๋ยวประมาณนี้นะ
เอาลงขยง
โอ้โห เก้าอี้อยู่ไกลจริง เอาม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 าเออ
แตะ แตะยืดขึ้น
นี่แตะ
อ่าเวลายืดขึ้นไม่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 ต้องขยง นะครับอ้าวเอาใหม่ลงขยง แตะ ยืดขึ้น ลง
ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าก่อน
ขยง
อัดรายการวันนี้ผมเล่นขามา
แตะยืดขึ้น ลงขยง แตะ ยืดขึ้นดี
โอเคประมาณนี้
อ้าวพอแล้วนะ
ครับเดี๋ยวทำสามนาทีครับ
โอเค
อันนี้ได้กับเนื้ออะไรครับ
อ้าวส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องของตัวขาสะโพกนะครับหน้าท้องนี่จะช่วยเรื่องของการประคองตัวรวมถึงน่องด้วยเพราะเรามีการเขย่งด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
คือท่าสุดท้ายนี้เรียกว่าเป็นท่า
จากที่เราเล่นสี่
power
อืมใช่
เล่นเหมือนใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อให้ที่เราใช้มาสี่ท่า
ใช่ อ่า
เฮ้ยพลังงานใกล้หมดแล้วแดงแล้วกลัวไม่หมดจริงมาจัดการท่าสุดท้าย
อืม ไล่อืม
ให้หมดไปเลย
อ่าฮะ
พอเล่นเสร็จแล้วเรารู้สึกว่าง่วงเป็นเรื่องปกติ
อืม
หรือถ้าเกิดคนกินข้าวก่อนออกกำลังกายมา
วะ
อยากจะอาเจียนได้เป็นเรื่องปกติ
อ๋อโอเคฮะ
อ้าวพร้อม
พร้อมไหมครับสามนาทีคุณผู้ชมเตรียมเก้าอี้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วมาออกกำลังกายกัน
สามนาที อ้าวมือประคองครับผมอ้าวเริ่มปึ๊บอ่าค่อยๆสลับนะครับอย่าลืมนะครับยกขึ้นให้สูงนิดนึงนะครับแตะ แต่เท้าไม่ถึงพื้นนะครับสลับดึงให้ช้านิดนึงมาดึงช้านิดนึงดึงช้านิดนึงดีครับ นะครับแตะสมมุติว่าใต้
นี่หลังพิงได้
อ่าตรงนี้มีลักษณะเป็นเหมือนกับลูกฟุตบอลอยู่ใต้เท้าเรานะครับเหมือนแตะฟุตบอลสลับเท้านะครับ สลับเท้าเอาสี่ สาม สอง โอเคขยับตัวไปข้างหน้านิดนึงสะโพกนั่งด้านข้างโน้มตัวไปข้างหลังมือประคองก่อนเข่าสองข้างงอครับเหยียดยืดขึ้น งอกลับเหยียดยืดขึ้น งอกลับช้าๆถ้าได้นะครับมือสองข้างเหยียดยืดหรือกอดที่หน้าอกนะครับ ช้าๆเหยียดยืด เหยียดยืด ช้านิดนึงขึ้น
คุณครูครับคนนู้นพิงเก้าอี้แล้วครับ
พนัก ไม่พิงไม่พิง หลังไม่ยังไม่พิงนะครับยืดอกหลังตรงไว้ อีกขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกนิดนึง ขึ้นอีกหน่อยแขนเหยียดหน่อย
ครูครับคุณครูครับยิ่งยกเข่าสูงๆมันรู้สึกมันโทรศัพท์เข้าครับครู
ครับ ครับยกขึ้นหน่อยครับยกขึ้นหน่อย
ดีนะครับครู
ยกขึ้นนิดนึงยกขึ้นนิดนึงเอาอีกสี่ครั้งมา สี่ สาม เอาสองครั้งเดียว โอเค มาถ้าต่อไปเราสลับขวาซ้ายนะครับแขนสลับขาใช่ไปพยายามยกให้สูง ช้านิดนึงยกให้สูง ยกเข่าให้สูงยกเข่าให้สูงยกเข่าให้สูง นะครับสลับบิดตัวมากๆบิดสลับบิด ขาไป ขาไปขวาแขนไปซ้ายนะครับสลับข้างกันยก หลังไม่พิง หลังไม่พิง ดีครับมา ใกล้แล้วนิดเดียว โอเคลงนอน เหยียดขาออกด้านข้างมือประคองไปที่พื้นข้างสะโพกครับผมยกข้าม ขวาซ้ายขาเหยียดหน่อย ขึ้น อึบมาขึ้น มาขึ้น มา ขึ้นนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว มาเท้าไม่แตะพื้นเวลาลง ดีครับสองครั้งหนึ่ง โอเค มาขึ้นยืน ห่างเก้าอี้นิดนึงอ้าวย่อขยง ย่อขึ้น ย่อขยง ย่อขึ้น ย่อขยงย่อขึ้น ย่อขยงเข่าไม่เกินไปเท้าย่อขึ้น ย่อขยง ย่อ ขึ้น
งงอยู่
ย่อขยงย่อขึ้นดึงสะโพกข้างหลังนิดนึงย่อขยง ย่อขึ้นขอสองเที่ยว ย่อขยง ย่อขึ้นเที่ยวเดียว ย่อขยงย่อขึ้น โอ้
เป็นไงบ้าง
เป็นสามนาทีที่ทรมานที่สุดในชีวิตผมแล้วพี่
สุดยอดป่ะ
สุดยอดครับ
เด็กๆแล้วมันชอบความมันชอบนี่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ความเป็นผู้ชายมันแบบ ฮอร์โมนมันหลั่งไหม
มันหลั่งมาเยอะมาก
เออ
คือกลับบ้านไม่นี่คือแบบจัดหนักเลยนะ
ใช่มันรู้สึกสะใจไหม
ใช่ใช่
อีกสักรอบไหม
เออ
ครับ
ฮะได้ที่ เพราะว่านี่คือการออกกำลังกายจากของใกล้ตัวเรา
ครับ
นี่คือซีรีส์เป็นแบบนี้ทั้งเดือน กลัวนายที่ไหนเรา กลัวที่ไหนเรา โอ้ย น้องโบครับรู้สึกยังไงบ้างครับมาออกรายการของเรา
รู้สึกขอบคุณนะครับอาจารย์ต้นแล้วก็พี่เวงมากนะครับคือ ผมไม่คิดว่าสามนาทีเนี่ยอยู่ที่บ้านเราจะออกกำลังกายได้เหนื่อยขนาดนี้คือหลายๆคนเขาจะมีข้ออ้างว่าแบบไม่อยากมาฟิตเนส แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราได้คำตอบแล้วว่าเล่นที่บ้านได้ใช่สามารถทำได้ภายใน
ของใกล้ตัว
สามถึงห้า นาที
เก้าอี้นี่แหละเหนื่อยไหม
ครับ เหนื่อยมากครับ
ได้ V shape อย่างที่อยากได้ไหม
ได้แน่นอน
ได้กล้ามท้องอย่างที่อยากได้ไหม
ชัดเลยครับ
เห็นอนาคตเลยไหมว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้สม่ำเสมอทำทุกวัน มันจะได้แน่นอน
มาแน่นอนครับครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องบุ๊กนะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดท้ายพี่ต้นครับการเอาของใกล้ตัวมาออกกำลังกายพี่ต้นอยากจะฝากอะไรครับ
บางครั้งของใกล้ตัวของเราก็คือใช้ประโยชน์ได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่จริงๆมันอาจจะใช้ได้มากกว่านั้นนะครับยังไงก็มีอยู่แล้วเราก็น่าเอามาใช้ประโยชน์ให้ได้สูงสุดนะครับ
หรือถ้าเกิดคิดไม่ออกปุ๊บ
เพื่อเพื่อ เราก็สามารถติดตามชม รายการของเราได้ครับผม
Healthy Friday ได้อ่า วันนี้นะครับคุณผู้ชมครับซีรีส์นี้เราจะเป็นแบบนี้นะครับการออกกำลังกายกับของใกล้ตัวรับรองว่าคุณจะคาดไม่ถึงติดตามสัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า ใกล้ตัว คาดไม่ถึง สวัสดีครับ